สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหัวข้อเรื่อง เครือข่ายไร้สายยุคที่ 5 นะครับ เครือข่ายไร้สายยุคที่ 5 การพัฒนาโทรศัพท์เคลื่อนที่ในยุคแรกที่มีขนาดใหญ่และมีแค่เสียงเท่านั้น จนถึงยุคปัจจุบันที่โทรศัพท์สื่อสารได้ทั้งภาพเสียง ภาพเคลื่อนไหว ทำให้โทรศัพท์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของมนุษย์ เทคโนโลยีก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึง 5G ที่กำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวัน คำว่า G ย่อมาจาก Generation คือยุคสมัยนั่นเอง เมื่อนำตัวเลขมาใส่ก็จะย่อเป็นคำว่า 1G 2G 3G 4G ตามลำดับ ซึ่งเป็นชื่อเรียกในแต่ละยุคของเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สาย 5G คืออะไร 5G เป็นเทคโนโลยีเซลลูลาร์ไร้สายยุคที่ 5 ซึ่งให้ความเร็วในการอัปโหลดและดาวน์โหลดที่สูงขึ้น ให้การเชื่อมต่อที่สม่ำเสมอมากขึ้น และให้ศักยภาพที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับเครือข่ายยุคก่อนหน้านี้ 5G นั้นเร็วกว่าและเชื่อถือได้มากกว่าเครือข่าย 4G หรืออื่น ๆ ที่เป็นที่นิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมาก และอาจเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อเข้าถึงแอปพลิเคชันเครือข่ายสังคม และข้อมูลได้ เทคโนโลยีต่างๆ เช่น รถยนต์ที่ขับด้วยตนเอง แอปพลิเคชันเกมขั้นสูง และสื่อไลฟ์สตรีมที่ต้องใช้การเชื่อมต่อข้อมูลความเร็วสูงที่เชื่อถือได้อย่างสูง จะได้รับประโยชน์อย่างมากจากการเชื่อมต่อ 5G 5G สำคัญอย่างไร ความต้องการใช้อินเทอร์เน็ตร่วมกับการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI Internet of Things หรือ IoT และระบบอัตโนมัติ กำลังขับเคลื่อนการเพิ่มปริมาณข้อมูลอย่างสูงขึ้นมาก การสร้างข้อมูลกำลังเติบโตอย่างทวีคูณ โดยจะมีปริมาณข้อมูลเพิ่มขึ้นหลายร้อยเซตาไบต์ในทศวรรษหน้า โครงสร้างพื้นฐานของอุปกรณ์พกพาในปัจจุบันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อสำหรับการโหลดข้อมูลปริมาณมาก และจำเป็นต้องมีการอัปเกรด ในขณะเดียวกัน ด้วยความเร็วสูง ความจุมหาศาล และเวลาแฝงต่ำ 5G จึงสามารถช่วยสนับสนุนและปรับขนาดแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น การควบคุมการจราจรที่เชื่อมต่อคลาวด์ บริการขนส่งด้วยโดรน การสนทนาผ่านวิดีโอ และการเล่นเกมคุณภาพระดับคอนโซลขณะเดินทาง ตั้งแต่การชำระเงินทั่วโลกและการตอบสนองฉุกเฉิน ไปจนถึงการทำงานทางไกลและการทำงานนอกสถานที่ ประโยชน์และการประยุกต์ใช้งาน 5G นั้นไร้ขีดจำกัด มันมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนโลกของการทำงานเศรษฐกิจโลก และชีวิตของผู้คนได้ เทคโนโลยี 5G คือทำงานอย่างไร เทคโนโลยี 5G ใช้ cell site ที่ส่งข้อมูลผ่านคลื่นวิทยุเช่นเดียวกับเครือข่ายเซลลูลาร์ยุคก่อนหน้านี้ cell site เชื่อมต่อกับเครือข่ายด้วยเทคโนโลยีไร้สายหรือการเชื่อมต่อแบบมีสาย เทคโนโลยี 5G ทำงานโดยการเปลี่ยนวิธีเข้ารหัสข้อมูลที่เพิ่มจำนวนคลื่นวิทยุพาหะที่ผู้ให้บริการสามารถใช้งานได้ ประโยชน์ของเครือข่าย 5G ส่วนตัวคืออะไรบ้าง มีเหตุผลหลายประการที่องค์กรควรพิจารณาใช้งานเครือข่าย 5G ส่วนตัวในหน่วยงานของตนเอง ซึ่งรวมถึง การเชื่อมต่อเครือข่ายที่ดีขึ้น ระยะการส่งสัญญาณไกลขึ้นเมื่อเทียบกับเครือข่าย Wi-Fi ความครอบคลุมพื้นที่ที่ดีขึ้น เวลาแฝงต่ำสำหรับสภาพแวดล้อมการผลิตและโรงงานอัจฉริยะ ควบคุมอุปกรณ์ขององค์กรได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นสามารถกำหนดค่าเพื่อการรักษาความปลอดภัยของเครือข่ายที่ดีขึ้น นี่คือตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของเครือข่ายไร้สาย 2G 3G แล้วก็ 4G ตามลำดับนะครับ อันนี้คือเครื่องมือของแต่ละยุคสมัยนะครับ 1G ก็จะเป็นแบบแอนะล็อกมีขนาดใหญ่สื่อสารด้วยเสียงอย่างเดียว 2G เป็นแบบดิจิตอล มีจอภาพส่งข้อความไฟล์ภาพขนาดเล็กได้ 3G สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้และรับส่งข้อมูลมัลติมีเดียได้ 4G อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงส่งข้อมูลได้มากอย่างรวดเร็ว 5G อุปกรณ์ต่างๆ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้และส่งข้อมูลที่ละเอียดสูงได้อย่างรวดเร็ว สมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีเด็กชาย Kirati Guy ม.3/8 เลขที่ 1 ครับ แล้วก็เด็กชายชนาทิพย์เมธีทวีปม.3/8 เลขที่ 2 ครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ